อันว่าพาหิยะนั้นยังคุณวิเศษให้บังเกิดแล้ว ด้วยธรรมมีประมาณเพียงนั้นอย่างไรดังนี้ ครั้งนั้นอันว่าพระศาสดาตรัสแล้วกับภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันว่าเธอทั้งหลายจงอย่านับซึ่งธรรมของเราว่าน้อยหรือหรือว่ามากดังนี้ เพราะว่าอันว่าพันแห่งคาถาทั้งหลายแม้ไม่ใช่หนึ่งอันอาศัยแล้วซึ่งบทอันไม่มีประโยชน์เป็นคาถาประเสริฐกว่าย่อมเป็นหาไม่ได้ ส่วนว่าอันว่าบทแห่งคาถาแม้บทเดียวอันอาศัยแล้วซึ่งประโยชน์เป็นบทประเสริฐกว่าย่อมเป็นดังนี้ เมื่อทรงสืบต่อซึ่งอนุสนธิแสดงซึ่งธรรมตรัสแล้วซึ่งพระคาถานี้ว่า ดังนี้จบประโยคเก่งที่สามสิบสอง ในการปฏิสุลงแห่งเทศนาอันว่าชนทั้งหลายมากบรรลุแล้วซึ่งอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แลอันว่าเรื่องแห่งพระเถระชื่อว่าทารุจริยะจบแล้ว อันว่าเรื่องแห่งพระเถรีชื่อว่ากุณฑลเกสีอันข้าพเจ้าจะกล่าว อันว่าพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภซึ่งพระเถรีชื่อว่ากุณฑลเกสีตรัสแล้วซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่าโยจังคาถาสตัง ภาเสดังนี้เป็นต้น ได้ยินว่าอันว่าธิดาของเศรษฐีคนหนึ่งในเมืองชื่อว่าราชคฤห์ เป็นหญิงอันบุคคลพึงแสดงขึ้นว่ามีการฝนสิบหกเป็นหญิงมีรูปงามเป็นหญิงควรแก่การเห็นได้เป็นแล้ว ก็อันว่านางผู้ตั้งอยู่แล้วในวัยนั้นเป็นหญิงมีอัธยาศัยในบุรุษเป็นหญิงโลเลในบุรุษย่อมเป็น ครั้งนั้นอันว่ามารดาและบิดาทั้งหลายยังธิดานั้นให้อยู่แล้วในห้องอันเป็นสิริมีพื้นมีในเบื้องที่พื้นมีในเบื้องบนแห่งปราสาท อันประกอบแล้วด้วยชั้นเจ็ดได้กระทำแล้วซึ่งทาสี นางหนึ่งนั่นเทียวให้เป็นหญิงรับใช้ของธิดานั้น